สวัสดีครับ มาพบกับพี่นูปใน Doonoob Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Immortal Diablo Immortal เช่นเดิม ซึ่งมีหลายๆคนถามกันเข้ามา ระบบเพชรมันคืออะไรนะครับผม เราก็เลยมาทำคลิป ให้ รับชมกันเบื้องต้นนะ เราจะไม่ได้โฟกัสว่าเพชรเม็ดไหนดีเม็ดไหนไม่ดีนะ เราจะเอาเป็นว่า ระบบเพชรนะมันคืออะไรแล้วเราจะหาเพชรจากไหนได้อะไรประมาณนี้แหละ อ่ะเราเริ่มกันเลยนะครับ เพชรเนี่ยมันมีทั้งหมด 2 ชนิดใหญ่ ๆ ด้วยกัน ชนิดแรกเราเรียกว่า normal gem หน้าตาม normal gem มันเป็นแบบไหนนะครับ มันคือเพชรแบบนี้ครับ พวกเพชรเม็ดเล็ก ๆ ทั้งหลาย ทัวมาลีน ruby citrine นะครับ topaz sapphire แล้วก็ aquamarine อันนี้คือพวกเพชรที่เป็น normal gem เป็นเพชรธรรมดาทั่วไป ซึ่งมันก็มาอัปเกรดได้นะ แล้วไอ้ normal gem เนี่ย มันใส่กับอุปกรณ์ที่อยู่ทางด้านซ้ายครับ ตรงนี้นะ ใส่ทางด้านซ้ายนี่นะ พวกอาจจะเป็น amulet นะครับ พวกแหวนซ้ายแหวนขวา มือ เข็มขัด แล้วก็รองเท้า อ่ะ คราวนี้มาดูเพชรอีกชนิดหนึ่ง ซึ่ง เพชรชนิดที่2เนี่ย เราเรียกว่า legendary gem หรือว่าเพชรในตำนานนั่นเอง หน้าตามก็จะใหญ่ๆ โตๆหน่อยนะครับ แล้วรายละเอียดของมันนี่เยอะมากนะครับ เยอะมากทีเดียว แล้วเพชรแต่ละอันเนี่ยมันเพิ่ม attribute อะไรให้กับตัวเราบ้าง เห็นไหมทำไมมันถึงเรียกว่า legendary ก็เพราะงี้แหละ มันมี additional เรื่องของ attribute ต่างๆ แล้วเกิดเราอัปเกรดเพชรปุ๊บ เราจะได้อะไรเพิ่มมาอีกเป็นโบนัสอะไรพวกเนี้ย อันนี้คือ legendary gem คราวนี้ไอ้เพชรที่เป็น normal gem เนี่ยมันทำอะไรให้เราอะครับ มันมีหน้าที่แค่เพิ่ม attribute แค่นั้นเองมี attribute bonus นะครับผม เรามาดูกันก่อน อย่างเช่นเพชรที่ชื่อว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ เพชรที่ชื่อว่าทัวมารีนนะ หรือว่าเพชรสีชมพูเนี่ยมันเพิ่ม damage บวก 8 หน่วย นะครับผม ถ้าเราไปดู อุปกรณ์ที่เราใส่ทัวมารีนที่อัพ rank 2เห็นไหม จากบวก 8 กลายเป็นบวก 16 ครับ ทัวมารีนนะ rank 1คือ อันนี้นะ rank 1คือบวก8 damage พออัพมาเป็น rank 2ปั๊บบวก 16 แล้วนะ คราวนี้ไปดู rank 3กันบ้าง rank 3บวก 32 ก็ลองคิดดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่า rank 4จะบวกเท่าไหร่ rank 5บวกเท่าไหร่มันก็คูณ 2 เลยนะ คูณ 2 ไปเรื่อยๆ ทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห ถ้าเกิดเราอัพไปถึง rank 10 ได้นี่ จุกๆนะครับ อย่างเช่นใครที่ใส่ 3 ช่องเนี่ย rank 10 รู้สึกจะประมาณเกือบๆ500 damage ได้นะ เกือบๆ500 damage ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราใส่ไป เท่าไหร่ 3 เม็ดนี่ซัดไป 1,500 ทีเดียว โอ้โห บอกเลยว่าฟาดกันทีนี้จุกๆทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ใส่ เพชร normal gem อัปเกรดระดับสูงๆขึ้นไปนะครับ ใครที่อยากเล่นสายถึกๆหน่อยก็ไปลองเลือกดูเพราะว่าเพชรแต่ละเม็ดมันก็บอก attribute ของมันนะครับว่าเพชรเม็ดไหนเพิ่มอะไร เพชร เม็ดนี้เพิ่มอะไรประมาณนี้ อันนี้คือเรื่องของ normal gem จบไปเท่านั้นนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของ ตัว legendary gem มันเพิ่มอะไรให้เรานะ เราก็ไปดูกันรายละเอียด เนี่ย The Black Rose เนี่ยเพชรที่ชื่อ The Black Rose นะครับ ใน Legendary Gem เนี่ย มันมีค่าอะไรที่สำคัญบ้าง ค่าแรกเขาเรียกว่า Resonance นะครับ แล้วก็ Resonance เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงตามจำนวนดาวที่มีในแต่ละเพชร เพชรเนี่ยจะมี 1 ดาว 2 ดาวนะครับ แล้วก็ 5 ดาว นะ3กับ 4 ไม่รู้มีหรือเปล่านะ พี่นุก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า 1 ดาว 2 ดาวเนี่ยมีแน่ แล้ว 5 ดาวเนี่ยมีแน่ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันมีกี่ดาวกันแน่เนี่ย มีกี่ดาว เราลองไปสุ่มดูในตลาดกันดูสักนิดนึงนะครับ มาที่ตลาดมัน มีคนขายอยู่ครับ
Welcome, most esteemed patron.
Legendary Gem มาดูซิว่ามีระดับกี่ดาวบ้างเนี่ยที่เราเห็นอยู่ก็ 1 ดาว 2 ดาวนะครับ แล้วที่เหลือนี่มีอะไรกี่ดาว 3 โอ้โห ไม่มีเลยเหรอ มี 2 ดาว เฮ้ย 3 ดาวมีนะ 3 ดาวก็มีนะครับ อันนี้คือ Legendary Gem นะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ ส่วนไอ้เพชรที่แบบ มีหลายๆดาวไอ้พวกนี้อันนี้เป็นเพชรระดับตำนานเลยนะ เห็นไหมเนี่ย มี 3 ดาว แพงนะครับ เราต้องใช้ แพลตินัมไปซื้อ ซึ่งแพลตินัมเนี่ยเราก็ต้องทำ quest ไปเรื่อยๆ ถึงจะได้มา พี่นุ๊บได้มาต้องสักพักหนึ่งก็ยังมีแพลตินัมอยู่แค่เท่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกเฮ้ยแล้วแพลตินัมหายังไงนะครับ เราก็ต้องไปตี monster แล้วก็ได้เพชรมาแล้วเอาเพชรไปขายแบบเนี้ย นะเม็ดหนึ่งเนี่ย ขายได้ต้อง200 กว่าเห็นไหม เราไปตีบ่อยๆเราก็จะได้เพชรมาขาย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 แล้วก็ไปซื้อ legendary gem ดีๆมาใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับ
New goods arrive all the time.
เราพูดถึง ตัว Legendary Gem กันต่อนะครับ ตอนนี้เราเห็นได้ว่า Legendary Gem เนี่ยมันมีค่าที่สำคัญก็คืออะไรบ้างเราเข้าไปดูในเพชรแต่ละเม็ด สักเล็กน้อยนะ Legendary Gem อันนี้มี 2 ดาว ส่วนอันนี้มี 1 ดาว ถามว่ามันต่างกันยังไง สังเกตตรงคำว่า Resonance ครับ Resonance 30 นะครับ อันนี้ Resonance 15 เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเพชร 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว พวกนี้ Resonance มันก็จะขยับขึ้นเป็นลำดับทีเดียว เยอะเลยนะ ขึ้นไปเยอะเลย แล้วมันมีผลยังไง มันมีผลตอนเราอัพ rank Resonance มันจะขึ้นแบบ ขึ้นเป็นเท่าตัว อ่ะ ลองดูนะ อันนี้เรามีเพชรที่เป็น อันนี้เพชร1ดาวนะ เห็นไหม อัพ rank 2ปุ๊บ Resonance จาก 15 ขึ้นไป 15 กลายเป็น 30 นะครับ แต่ไอ้2ดาวเนี่ย Resonance เริ่มต้นอยู่ที่ 30 พออัพ rank 2ปั๊บ rank เห็นไหม มันขึ้นไปที่ 60 เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย2ดาวเนี่ย ค่า Resonance เนี่ยมันเป็น 2 เท่าทีเดียวของแบบ1 rank 1เอ้ยของระดับ 1 ดาวนะ ดังนั้นก็ลองคิดกันดูแล้วกันว่า 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวเนี่ย โอ้โห เวลาอัพทีหนึ่ง Resonance มันขึ้นไปขนาดไหนนะครับ ซึ่งไอ้ Resonance เนี่ย มันก็ทำให้เราแข็งแกร่งนะ เป็นค่า attribute ค่าหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ Legendary Gem สำคัญนะครับ บอกเลยเกมนี้เก่งไม่เก่งอยู่ที่เพชรเลยนะครับ แต่เพชรเนี่ยบอกเลยว่าในเกมเนี้ยมันซื้อได้ เราสามารถหาได้นะครับ ซื้อได้นั่นเอง ส่วนอุปกรณ์ที่เห็นซื้อไม่ได้นะครับ เราต้องไปหาตีหา drop เอานะ ซื้อไม่ได้นะ ซื้อด้วยเงินจริงจะยากสักนิดหนึ่งก็จะประมาณนี้ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเพชรเนี่ยมันหาจากที่ไหนได้บ้าง เอาง่ายๆเลยนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยว่าจะหาที่ไหนได้บ้าง อย่างแรกเลยก็คือต้องลงดันนะครับ ต้องลง dungeon อ่ะ เอาใหม่ อย่างแรกเลย ถ้าเรามีตังค์
We have the finest goods the world over.
ซื้อได้ที่ ร้านครับเมื่อกี้พูดไปแล้ว นะ พูดไปแล้วนะ ซื้อทั้ง normal gem แล้วก็ legendary gem ซื้อได้เลยที่ร้านมีขาย ถ้าเรามีเราก็เอามาขายที่ร้านได้เหมือนกัน ถามว่า อ้าวทำไมเมื่อกี้พี่นุ๊กมีเพชรต้องเยอะแต่ขายได้แค่เม็ดเดียว เพชรที่ขายได้ต้องมีรูปตาชั่งอยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับ เราไปดูสิ
Thank you for your visit.
ว่าเรามีเพชรต้องเยอะเลย แต่ว่าเรามีตาชั่งอยู่แค่รูปเดียวนะครับ คือเป็นเพชรที่สามารถวางขายในตลาดได้ แต่เพชรพวกนี้วางขายไม่ได้นะครับ อดขายนะ ส่วนเรื่องจะทำยังไงให้ขายได้ อันนี้เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนหรือว่าจะต้องทำอย่างไร มาเดี๋ยวเราไปดูที่อีกที่หนึ่ง อันนี้ที่แรกก็ที่ตลาดนะ ที่ที่สองครับ การวิธีการหาเพชรนะครับ ก็คือการ craft ด้วย NPC ที่ร้าน คิตตัน Merchant นะครับ เดี๋ยวเราไปกันปึ๊บเดินไปตรงนี้ ตรงนี้นะ มันเป็นเขาเรียก NPC ที่ชื่อ Jeweler นะ ตัวเนี้ย Apprentice นะครับ Jeweler
Oh, hello. Combining, socketing,
เขามีบริการอยู่ 2 แบบ บริการแบบแรก Manage นะครับ Manage คืออะไร คือการอัปเกรด gem นั่นเอง เราสามารถเอาเพชรมาอัปเกรดได้ที่ NPC ตัวนี้นะ อยากอัปเกรดเพชรตรงนี้ ก็สามารถกดที่กลุ่มอัปเกรดก็ได้ หรือว่าเราต้องการจะถอด เหมือนเรามีแหวนวงหนึ่งอ่ะ เราอยากจะเปลี่ยนหัวแหวนจากเพชรสีน้ำเงินเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาที่ NPC ตรงนี้เราเปลี่ยนเองไม่ได้นะครับ เราต้องมาที่ NPC นะในการเปลี่ยนนะ replace นะครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้ว่าเราจะเปลี่ยนเม็ดไหนใส่เข้ามาหรือว่า เอ๊ะ เฮ้ย อัปเกรดแล้วกันนะครับ ขออัปเกรดแล้วกันปุ๊บ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็กดอัปเกรดปุ๊บ ปึ้ง ตอนนี้โทปัสเราเป็น rank 2แล้วนะครับ resistance เพิ่มมาจาก 16 นะครับ จากเดิมมี 8 ขึ้นไป 8 กลายเป็น 16 ก็วิธีการอัปเกรดก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเมนูอีกเมนูหนึ่ง มันคือเมนูที่ชื่อว่า craft craft ก็คือการสร้างนะครับ สร้าง legendary gem ขึ้นมาเลย โอ้โห เราสามารถสร้างมันได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะสร้างมันได้อย่างไรนั้น เราก็ต้องมีอุปกรณ์ตั้งต้นในการที่จะเอามาสร้างนั่นเอง เพชรเม็ดไหนที่พร้อมจะสร้างนะครับ มันจะเป็นพื้นหลังสีแบบนี้ เพชรเม็ดไหนที่มีอุปกรณ์ไม่พร้อม มันจะเป็นสีดำ เห็นไหม ของยังขาดนะครับ อันนี้ก็ของยังขาด เนี่ย อันไหนที่ขาดมันก็จะกลายเป็นสีดำ อันไหนที่พร้อมนะครับ มันจะเป็นพื้นหลังสีออกแดงๆ เรามีของพร้อมจะ craft นี่ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ craft ให้ดูนะ เพราะว่าพี่นูปเนี่ยพยายามเก็บ material ในการ craft อยู่ แล้วเดี๋ยวจะไปเลือก Legendary Gem ที่เหมาะสมกับตัวเราอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นั่นก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนั่นเองว่าคลิปไหน คลิปที่เราจะพูดว่า gem ไหนมันดีไม่ดีกับสายไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้เราก็มาเห็นละ โอเค เป็นวิธีที่2นะ ที่เราจะได้ทั้ง gem Legendary Gem จากไหน มา
Oh,
ต่อ มา
I see. Well, please come again.
ครับ เราไปที่หนึ่งนะครับ แล้วอุปกรณ์ตั้งต้นเราได้มาอย่างไงนะครับ อันนี้ที่เราพูดถึงสายฟรีนะ เราจะไม่พูดถึงสายเติมเงินนะ navigate ไป เราจะไปที่ NPC ตัวหนึ่งชื่อว่า Hill Trader Hill เนี่ยเป็นเหรียญชนิดหนึ่ง เวลาเราเล่นทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะได้เหรียญ Hill มา ซึ่งหน้าตาเหรียญ Hill มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นเหรียญที่เป็นรูปดาบไขว้กันนะครับ เราได้มาพอสมควรแล้วล่ะ ก็เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ได้นะ แต่ถามว่าเอาไปซื้ออะไรที่ไหน มันมี NPC อยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า Hill Trader อยู่นี่ครับ เป็นรูปเหรียญนี่แหละ เมื่อเราเข้าไปเนี่ยถามว่ามีอะไรให้เราซื้อมั่งนะครับ วันนี้เราพูดเรื่องเพชรนะ
Ah, yes. Your reputation precedes you, friend.
นี่ มันมี มันมีให้ซื้อนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่อง normal gem เห็นไหม มี normal gem มาให้ซื้อนะ แล้วก็ถ้าเราอยู่ในสมาคม Immortal เราจะซื้ออะไรได้เพิ่มได้ แต่พี่นูปเลือกสมาคม Shadow ไว้ก็เลย เมนูนี้เลยใช้งานไม่ได้ครับ เป็นเมนูสำหรับชาว Immortal เท่านั้น โอ้เสียดายตรงนี้นะ บอกเลย น่าเสียดาย น่าเสียดาย อ่ะ คราวนี้มาดู Limited นะครับ Limited เนี่ย ก็เขาก็จะบอกเลยว่าไอเทมเนี่ยจะ refresh ในอีกกี่นาทีเห็นไหม เราซื้อไปหมดแล้วนะ พี่นุ๊กเนี่ยซื้อทุกวัน มาซื้อทุกวัน แล้วก็ซื้อไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลืออีกแค่ 2 นาทีกว่า เดี๋ยวมันจะ refresh ใหม่ ซึ่งใครที่สนใจจะมาซื้อทุกวันอย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วย ให้มัน notify me เวลาพร้อมที่จะให้ซื้ออีกครั้ง มันจะได้เตือนเรา มีอะไรให้เราซื้อบ้างเห็นไหม นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราพูดเรื่องของเพชรดังนั้นเนี่ย เพชรถ้าเราจะซื้อตรงๆเลยก็คือ General ที่เดียวก็คือมีตรงนี้แหละ Normal Gem ซื้อได้แค่อาทิตย์ละ 10 เม็ดนะครับ แล้วเราก็เลือกได้ด้วยว่าจะซื้อเม็ดไหนนะ normal gem นะ ไม่ใช่ legendary gem นะครับผม อ่ะ ต่อมาครับ
Nothing of interest.
ไปอีกที่หนึ่ง
I find that hard to believe. <laughs> Haha, yes.
เดี๋ยวนะ
Your reputation precedes you, friend.
ตอนนี้มัน กำลังจะหมดเวลาแล้วนะครับ อีก 2 นาทีตรงนี้
Nothing of interest. I find that hard to believe. <laughs>
ต่อมาครับ เวลาเราเลเวล 60 ตอนนี้เราเลเวล 60 เราเป็น Paragon แล้ว เมนู Paragon เปิดใช้งานได้แล้วเนี่ย จะให้ดูนะครับ เมนู Paragon ของเราเปิดใช้งานได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะ นั่นหมายความว่าเราสามารถเปลี่ยนระดับความยากของเกมจาก normal เดิมนะ เลเวล1ถึง60 กลายเป็น Hell 1 ได้เนี่ย ซึ่ง dungeon ใน Hell 1 จะเริ่ม drop เพชรแบบ normal gem แล้ว จะเริ่ม drop เพชรแบบ normal gem แล้วนะ ไปตีมอนตีนู่นนี่นั่น มันก็จะ drop sapphire บ้าง aquamarine บ้างอะไรพวกนี้ drop มานะ ตั้งแต่ Hell 1 ขึ้นไปนะครับผม ก็ลองไปตีกันดู แล้ว Legendary Gem ล่ะ ตีแล้ว drop บ้างไหมนะครับ Legendary Gem มี drop นะ มี drop แต่ว่า drop ที่ไหนครับ drop ที่ตัวนี้ครับ พาไปดู มันคือ Elden Rift นะครับ เป็นที่ที่เดียวที่ drop Legendary Gem ซึ่งเราเนี่ย ถามว่าเฮ้ย แล้วเราจะมีโอกาสได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับ Legendary Gem มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านมีครับนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่าเราต้องใช้อะไรบ้างสำคัญที่สุดคือหน้ากากนะครับ นะหน้ากากนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาบอกว่าหน้ากากหาได้ที่ไหนนะ ส่วนตรงนี้เป็นหน้ากากม่วงแล้วก็หน้ากากเขียว นะครับหน้ากากม่วงหน้ากากเขียวเนี่ยหาจากไหนเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังแต่จะบอกว่าถ้าเรามีแล้วโอกาสที่เราได้เพชรมันเป็นอย่างไร เรามาดูกัน มาดูที่ Elder Rift นะครับ ในกรณีที่เราใส่หน้ากากม่วง หรือเราเรียกว่า Legendary Crest นะครับ เราจะสามารถ drop Legendary Gem ได้ดีมากๆนะครับ drop Change Legendary Gem when ใช้ Legendary Cape หรือไอ้หน้าม่วงเนี่ย1 star เนี่ย 75% แน่นอน2 star มีโอกาสได้ 20% แล้วก็5 star 4.5% ถือว่าน้อยนะแต่ลองดูหน้าเขียวดิ หน้าเขียวมีโอกาสแค่ 5% คือน้อยมากนะ น้อยมากดังนั้นเนี่ยถ้าเราใส่หน้าเขียวไปเนี่ย มันจะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับลองมาใส่ดูขำๆก่อนที่เราจะลงลิฟต์เนี่ยเราลงแบบเปล่าๆเลยก็ได้นะจะเห็นได้ว่าไอเทมที่เราได้เนี่ย เขาบอกว่าอาจจะนะถ้ามีเครื่องหมายคำถามคืออาจจะได้อาวุธ XP เนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้ว XP เหรียญนะครับมีโบนัสให้นิดหน่อย ส่วนตรงนี้ครับ Fading Amber คืออะไร มันคือของที่จะเอาไปซื้อ ของเพื่อ craft Legendary Gem กับร้านที่เขารับ craft เมื่อกี้ที่เราพาไปนั่นแหละ นะครับ อ่ะ เราได้แน่นอน3อย่างนี้โดยที่เราไม่ใส่หน้าเขียวหน้าม่วงเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่หน้าม่วงเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับลองดูนะ บวกเข้าไป เอาใส่หน้าเขียวก่อน add ไป1อัน add ไป2อัน add ไป3อันลองใส่แบบ3อันนะ เราจะได้ของ ที่เรียกว่า rune จำได้ใช่ไหมเมื่อกี้เราไปร้าน craft เพชรมาอ๋อมันใช้ของพวกนี้ซึ่งมันจะสุ่มออกมานะมันไม่ได้บอกว่าจะตก rune แบบไหน rune แบบนั้นจะเอาไปครับ Legendary Gem อะไรไม่ได้บอกนะมันสุ่ม random ตกลงมานะครับแล้วมันจะตกลงมาทั้งหมด12ชิ้น ก็ต้องไปลุ้นเอาแล้ว Amber เนี่ยจาก8อันถ้าเราไม่ใส่หน้ากากเลยพอใส่หน้ากากปุ๊บเราจะได้ Amber มา11อันเพิ่มมา3อัน อันนี้คือหน้ากาก เขียวแล้วถามว่ามีเปอร์เซ็นต์ drop Legendary ไหมมีครับคือ 5% นั่นเอง อ่ะคราวนี้มาดูหน้าม่วงบ้างเราเอาหน้าเขียวออกไปสักอันหนึ่ง ใส่หน้าม่วงเข้าไป add ปั้ง เฮ้ย เพิ่มมาเลย Legendary 1อันนะครับก็คือมัน drop แน่ๆ1อัน แต่ว่าจะเป็น1ดาว2ดาวหรือ5ดาวอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะประมาณนี้นะเห็นไหม สำหรับ Legendary Gem และ Normal Gem นะครับ คราวนี้สิ่งสุดท้ายที่จะพูดในคลิปนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ NPC ตรงนี้ครับ Fading Amber และ Rune คือ Fading Amber ที่เราได้จากการลง Elder Rift เนี่ย เราสามารถเอามาซื้อ Rune เห็นไหม ไอ้ที่เราเอาไป craft นะครับจำได้ใช่ไหมที่เราเอาไป craft Legendary Gem เนี่ย ไอ้ตานี่มีขายนะครับ แต่คนนี้มีขายนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเอาไป Amber เนี่ยมาซื้อกับตาคนนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยพี่นูปเหลืออยู่แค่ 2 ชิ้น ซื้ออะไรแทบจะไม่ได้แล้วนะ เพราะซื้อเก็บมาเรื่อยๆนะครับพอมีปุ๊บก็จะไปซื้อเก็บมาซื้อเก็บมาเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้พอเราได้ครบปุ๊บเราก็จะไปที่ร้าน craft เพชรอ่ะแล้วก็ไป craft Legendary Gem มาแค่นั้นเอง ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบ Legendary Gem และวิธีการหา Legendary Gem สำหรับสายฟรีที่ไม่ต้องการเติมนั่นเองนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วมาพบกับพี่นูปใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ